วันนี้เรามาอยู่ที่ทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ทนะครับ จังหวัดพิษณุโลก อยู่อำเภอวังทอง ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าของรีสอร์ท ทางเข้าจะใหญ่มาก มี รูปปั้นช้างเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ช้าง สังเกตว่าจะมีการกางเต็นท์นอนอยู่ ข้างในเป็นระยะระยะ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปสำรวจดูข้างในนะครับ Elephant House นะครับ ตรงนี้จะเป็น รูปปั้นช้างนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของรีสอร์ท แล้วก็เดี๋ยวจะมี คาเฟ่อยู่ข้างใน ตอนนี้เราเจอสมาชิกคนแรกนะครับ
สมาชิกคนแรกบอกว่าหยุด และถ่ายรูปให้ข้าหน่อย
นี่คือหมามี
ถ่ายรูปให้โจก่อน
ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ย่อยๆนะครับ ที่อยู่หน้าคาเฟ่ ตรงนี้จะเป็น Elephant House Cafe เดี๋ยวช่วยเรียกรถให้หน่อยอะครับ ครับ ที่นี่มีบริการรถรับส่งนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละส่วนของโรงแรมหรือรีสอร์ทเนี่ยอยู่ไกลกัน นี่จะเป็นโซนด้านหลัง พามาดูตรง ระเบียงสระ มีบริการให้อาหารปลาด้วยถุงละ20 บาท ตรงนี้จะเป็นจุดคอยรถเข้าไปข้างในที่พักนะครับ
เดี๋ยวให้เขาไปหลอกฟังก่อนไปจ่ายตังค์ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินกลับ
เรามีแครอทนะ ขอเลือกผักเรามีแครอทนะขอเลือกผักกาดหน่อย
ตรงนี้จะเป็นโซนล็อบบี้ของ ทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ทนะครับ
ถ่ายรูปกระโดดให้หน่อย เมื่อกี้หนูไปถ่ายช้างหลายตัวเลย
เหรอครับ
ป้าถ่ายให้หนูกระโดด
นี่สลับนี่เห็นสระน้ำเปล่า
สาม ป้าถ่ายให้กระโดด3 ครั้งหน่อย ถ่ายกระโดด3 ครั้ง ป้าถ่าย
มาแล้วครับมามิตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
การ์ดเรียกว่าใหญ่หน่อย อยู่ทรัพย์ไพรวัลย์แกรนด์โฮเทลแอนด์รีสอร์ทค่ะ
อยู่ที่พิษณุโลกนะครับ
เรายังไม่ move on จากพิษณุโลก
ตรงนี้จะเป็นห้องพักนะครับ
พอดีว่าคีย์การ์ดมันเก่าก็เลยเอาไอ้แฟ้มมันมาก่อนแล้วกัน
นี่ อันนี้จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้ามี
เละเทะนิดนึง
ตู้เซฟด้วย
เละเทะหน่อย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 
ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเก้าอี้แต่งหน้า อันนี้จะเป็นประตูเชื่อมไปอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็คือคล้ายๆเหมือนเป็นห้องแฝดทะลุถึงกันได้
ห้องกัน ห้องกัน
มีผ้าห่มเสริมให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตู้เย็น มีน้ำให้ฟรี3ขวด
เพราะว่ามี3คน อันนี้คือดอกไม้
อันนี้คือจะมีเก้าอี้2ตัว
ดอกเข็ม แบบนี้คือดอกเข็มเนี่ย
แล้วก็มีโต๊ะใหญ่กับโต๊ะเล็ก อย่างละตัว ส่วนโซนนี้ไม่มั่นใจว่าเขาทำไว้เพื่ออะไร
ไว้ตรงนี้นะ
หรือแค่เอาไว้วางโชว์ ศิลปะเล็กๆน้อยๆ ใช้ประโยชน์ได้ไหมมุมนี้
จริงๆมันน่าจะเป็น built-in มาจากเสาอะไรสักอย่าง
ส่วนตรงนี้จะเป็นโซฟาเล็กๆ อันนี้จะเป็นเตียงเสริมนะครับ
ส่วน
อันนี้จะเป็นเตียงหลัก
อันนี้จะเป็นโคมไฟนะครับ อยู่กับทีวีนะครับ
ครับ
แล้วก็มีรีโมทอยู่ในนี้
ไซรัปนอนแยกเลยนะ มีไม่เอาไปอยู่ติดกัน โอเคป่ะ จะตกเตียงไหมเนี่ยขนาดเมื่อวานยังตกเลย
อันนี้เป็นเบอร์โทรภายในนะครับ
เมื่อกี้ตกเตียงเหรอครับ
มามิพาไปดูระเบียงข้างนอกสิ
ไม่ไปแล้วเขากั้นไว้แล้ว
มีเมื่อกี้หนูตกเตียงเหรอ
อันนี้จะอารมณ์อยู่ประมาณ
มามีครับเมื่อกี้หนูตกเตียงเหรอครับ
โครงการหลวงอะ
ลองดูดิ ข้างนอกอากาศเป็นยังไง
ไม่ไป เพื่อนตัว
ลักษณะของห้องพักก็คือจะเป็น ไหล่เขานะครับ มันก็จะลาดลงไปเรื่อยๆ มีรถกอล์ฟมาส่งจาก ตรง
ตัว
รีเซพชัน อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบ
หนูตกเตียงหนูเจ็บ
เจ็บตรงไหนลูก
มีห้องที่อยู่ข้างบนด้วย
ตัวหนูเจ็บตกเตียงไหมครับ
ลักษณะการตกแต่งห้องแต่ละห้องก็จะคล้ายๆกัน
แต่ว่าเสร็จแล้วเอาหมอนกิ้งไปก่อน หมอนก็ตกไปเสร็จแล้วก็ตกไปทับหมอนปึ้ง
โอเคไป
เจ็บเหรอ
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในในห้องน้ำนะครับ จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องพักของทรัพย์ไพรวัลย์รีสอร์ท รถพาทัวร์รอบรีสอร์ทมาแล้วนะครับ
อ่ะเด็กๆขึ้นมาก่อนเลยลูก
มีเด็กๆร่วมแก๊งเต็มเลย
เรานั่งข้างนอก ว้าว
ธรรมชาติ ปั่นอาหารให้คุณยายแสงดาว ให้อาหารหมูป่า ชมสวนไดโนเสาร์ปิดท้ายด้วยทานสเต็กบวกน้ำสมุนไพรค่ะ ระหว่างที่จะเข้าไปชมในปางช้างนะคะรบกวนอย่ายื่นมือออกไปด้านนอกนะคะ เพราะอาจจะไปเกี่ยวกิ่งไม้ที่มีหญ้าแล้วก็สัตว์อันตรายกัดได้ค่ะ ค่ะไปกันเลยค่ะ
มานั่งถนัดไหม
ถนัดฮะ
ได้นะ
ได้
เตรียมพร้อม
เออ
คุณยายครับ
ครับ ฮัลโหล แล้วก็
ว้าว
โว้ร้อนเลย โจ๊กร้อนเลย
เยอะเยอะ
ให้คุณยายแสงดาวนะคะ เพราะว่าคุณยายแสงดาวค่ะ อายุ 63 ปีแล้ว ไม่มีฟันในการเคี้ยวอาหารแล้วค่ะ ฟันช้างจะมีฟันทั้งหมด 6 ชุดนะคะ 10 ปีจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งค่ะ คุณยายแสงดาวนะคะ เมื่อก่อนเคยเป็นช้างแท็กซี่มาก่อน ช้างแท็กซี่ก็คือช้างที่ให้นักท่องเที่ยวนั่งบนหลัง และทีนี้เจ้านายเจ้าของที่นี่อะค่ะ ไปเห็นก็เลยเกิดความสงสารก็เลยซื้อมาเลี้ยงที่นี่อะค่ะ แล้วก็ให้หมอสัตวแพทย์นะคะมาตรวจเช็คอาการว่าเป็นยังไงบ้างหมอบอกว่าน่าจะอยู่ได้ไม่เกิน 6 เดือนค่ะ ทีนี้เราก็ระหว่าง 6 เดือนนี้เราก็เลยศึกษาพฤติกรรมของช้างค่ะว่ามันเป็นเพราะอะไรบ้างทำไมแบบอยู่ได้ไม่เกิน 6 เดือน คือปรากฏว่าเวลาเราให้อาหารอะไรไปอะค่ะ เช่นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ ให้กล้วยเป็นลูกไปอึมาก็เป็นกล้วย เพราะว่าระบบการย่อยภายในของคุณยายค่ะ ไม่ดีแล้ว ดังนั้นเราก็เลย ทำการปั่นอาหารบดอาหารให้ กับคุณยาย ปรากฏว่าจากอยู่ไม่ได้ไม่เกิน 6 เดือน ตอนนี้อยู่มา 2 ปีกว่าแล้วค่ะ ค่ะ สัตว์ช้างนะคะจะกินพืชที่มีไฟเบอร์ค่ะพวกหญ้า
ช้างแก่แล้ว
70% พวกผลไม้
ชื่อคุณยายแสง
20% อีก 10% จะเป็นพืชสมุนไพรค่ะ คุณยายบุหลายนะคะ น้ำหนัก 2 ตันกว่าค่ะ ดังนั้นเขาจะกินวันละ 2 กิโลกว่าค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวจะให้พี่หมอนะคะปั่นอาหารให้คุณยายแสงดาวดูนะคะ
โอ้ อ่ะ
นายช้าง
อันนี้เขาทำอาหารให้คุณยาย โอ้ ครับ คุณยายเคี้ยวไม่ได้แล้ว แล้วคุณ
คนนี้เหรอครับ
ใช่คุณยายเหมือนคุณยายช้างอ่ะคุณยาย ช้างชื่อคุณยายแสงดาวเราเคี้ยวไม่ได้ เราก็เลยต้องบดอาหารให้และปั่นอาหาร
อันนี้คือ อันนี้คือ
ปั่นอาหาร อันนี้คือ หญ้าเนเปียค่ะ
นี่คล้ายๆอ้อยเหรอ
หญ้าเนเปีย
อ๋อ ได้เปีย
นี่คืออ้อยเหรอ
หญ้าหญ้า
หญ้าเนเปียค่ะหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย
โอ้โห เสียงดัง นั่น
ช้างจะกินค่ะ
การบดผสมนะคะ แล้วแต่ตามฤดูกาลค่ะ ถ้ามีสับปะรดเราก็จะบดสับปะรดผสมเข้าไปด้วยค่ะ
เป็นหลักความ
แล้วก็ใช่ค่ะของหวานก่อนแล้วก็พวกใบหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยกินค่ะพอไม่ค่อยกินเขาก็จะไม่กินต่อถ้าเขากินเหลือค่ะ เราก็ต้องนำไปเททิ้งดังนั้น เราก็เลยต้องทำการคลุกบดให้เข้ากันค่ะ ถ้าอยากเสริมวิตามินช้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเอามาเทแล้วก็คลุกให้เข้ากันแล้วนำให้ช้างทานได้เลยค่ะ ช้างของทรัพย์ไพรวัลย์จะมีทั้งหมด 6 เชือกนะคะ ทั้ง 6 เชือกนี้จะอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปค่ะ ส่วนใหญ่เป็นช้างแท็กซี่มาก่อนค่ะ แล้วเจ้าของที่นี่เห็นก็เลยเกิดความสงสารก็เลยซื้อมาค่ะ
แท็กซี่ที่ไหน
แท็กซี่แถวพัทยาบ้าง แถวภาคใต้บ้างเนี่ยค่ะ ใช่
แท็กซี่ที่ขับรถรับส่งใช่ไหมครับ
อืม
ไม่มีครับ ที่นี่จะเลี้ยงช้างในเชิงบวกครับ
แล้วก็ได้ขี่รถแต่ว่าที่ซาฟารีเวิลด์เขาก็ให้ขี่รถกันเสือ ให้ล็อกกระจก
อืม
ซาฟารีเวิลด์เขามีเสือ
อืม
มีเสือ อยากไปขี่เสือ
เดี๋ยวไปทางด้านคุณยายแสงดาวได้เลยค่ะ
จ้าไปหาคุณยายแสงดาว
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับคุณยายแสงดาวได้เลยนะคะ
ถ้าขี่ระเบิดล่ะครับ
<laughs>
ขี่ระเบิดล่ะครับ
ไม่มี
ขี่ระเบิดตาย
ไปดูคุณยายดิ
นะคะก็จะเหมือนกับคุณเลยค่ะ กระโหลกหนังเหี่ยวเป็นกระค่ะใช่เข้ามาถ่ายรูปใกล้ๆได้เลยนะคะ
มาพี่อิงมาถ่ายรูปพี่อิงมา
ถ่ายรูปใกล้ๆได้เลยนะคะ
ตาก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้พี่ไอ้มาจับ
เหมือนคนเลยค่ะทุกอย่าง
เดี๋ยวคุณลุงจับให้เลยค่ะ พี่อิงไปกับลุงจับมือพี่ไอ้พี่ไอ้ไปดิลูก ไปที่ลุงพาไปถ่ายรูปแล้วอ่ะ ไปยืนข้างๆ
คุณยายแก่แล้ว63
คุณยายก็เก่ง
คุณยายแก่แล้ว
คุณแม่มา
ไปได้เลยนะคะคุณยายใจดีค่ะ
จับไม่ได้
พี่ไอ้ลองจับได้ไหมคะ
รบกวนเอาฟักทองใส่ตะกร้าให้ก่อนหน่อยค่ะ ฟักทอง ตะกร้าตะกร้าตะกร้ามีไหมคะ
คุณยายไม่มีฟันนะ
จับได้ใช่ไหม
จับได้ค่ะ
เก่งเลยนะ
สู้สู้ สู้ๆทำให้ดีที่สุด
จำหน่ายค่ะ
กลับมาดู
ค่ะเดี๋ยวต่อไปไปให้อาหารหมูป่ากันค่ะ
คุณยายแสงดาวนะครับ
หมูป่าของที่นี่นะคะจะมีทั้งหมด4ตัวค่ะตัวผู้1ตัวเมีย3อายุของหมูป่านะคะตอนนี้ก็2ขวบแล้วค่ะจุดประสงค์ในการเลี้ยงหมูป่านะคะเพื่อกินเศษอาหาร ในโรงแรมอะค่ะ อันนี้ค่ะตัวผู้ค่ะเนี่ยตัวผู้อันนี้ตัวเมียค่ะ ให้อาหารหมูป่าได้เลยนะคะ
ให้อาหาร
อืม
คือทุกอย่าง
ฮัลโหลค่ะหมูป่า
หมดแล้วค่ะ
กินฟักทอง
เน่าเหรอ
กินเหมือนไซรัปเลย
โอ้ยเบาๆใจเย็นๆลูก
หมูป่าจะกินทุกอย่างเลยค่ะ
น้องเขามีชื่อไหมครับ
มีค่ะตัวผู้ชื่อส้มโอค่ะ ใช่แล้วก็แตงโมอ้อยแล้วก็ อ้อยแตงโมแล้วกล้วยค่ะ
แต่เราไม่กินน้องเขาใช่ไหมครับ
ไม่กินค่ะ
<laughs>
เราก็จะปล่อยตาจนแก่ตายตามธรรมชาติของเขาค่ะ หมูเราได้ทำหมันหมูทุกตัวแล้วนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีลูก
เขาไม่เอาแล้ว ทำไม
แล้วถ้าหมดซีรีส์นี้แล้วจะมีต่อไหมครับ
ซื้อใหม่
อ๋อซื้อใหม่
มันต้องเคย
ให้อาหารหมู
ยังไม่ได้ให้เลย
ฟักทอง
แต่แบบอย่าไปกินของหมูป่านะ
เออ ค่อยกลับไปกินที่บ้านเราครับ
หมู มาล้างแล้วมั้งเนี่ย มันเย็น ใช่ฉันจะกินพวกเธอแล้วนะ เลยนะ ระวังมันจะกินพวกเธอแล้วนะ
แล้วทุกคนหันหน้ามาแม่ถ่ายรูปให้แล้วพี่หันหน้ามา
แต่มันของปลอม
ครับ
ไอโมไอโมไอโม
ของปลอมแต่มันตัวใหญ่นะ
หมายถึงไอโม
พี่ยิ้มหน่อยครับ
ไอโมวัดโกนแม่
ตรงนี้เป็นอุทยาน ไดโนเสาร์หินนะครับ นี่มีตัวคอยาวๆด้วย สำหรับตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย
ไทรเซราทอปส์
เออจำได้เว้ย
นั่งแล้วคว่ำเลยนะ ถ้าจับแล้วมันหกเลย ระวังนะระวังถ้าจับแล้วมันหกเลยอะ
ไม่หลับมาดูอะไรนี่
แมคเคราซอรัส อันนี้คือไทรเซราทอปส์
นี่มาดูอะไรนี่
เหมือนเสื้อเธอเสื้อน้อง นี่มัน เอและชด
ไม่หลับดูอะไรนี่
มันไม่มีทีเล็กอ่ะ
อ่า
นี่น้องไอ้
อันนี้คือทีเล็ก
อุ้ยฮูบฮูบ
นี่มันไม่ใช่ลูกบอล
เอาเท้าแตะดิเอาเท้าแตะเอาเท้าแตะเอาเดี๋ยวโดนหนามเบาๆสิลูก เนี่ยเบาๆเดี๋ยวมันจะถูกเห็นไหมอย่าลาก
ตรงนี้จะเป็นห้องอาหารตอนเช้านะครับ ห้อง The Elephant
ตอนเย็นก็ที่นี่ค่ะ
ใช่เช้าก็ที่นี่เย็นก็ที่นี่
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่เดี๋ยวตอนเย็นถ้าหิวก็มาที่นี่
อันนี้เขามีชื่อห้องอาหารด้วยนะ
เอลเฟนปะ
The Elephant
แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบ อาราคาแบบไม่ใช่
นี่วิวสิวิวสวย ข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำนั่นเอง ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ
อันนี้คือสระว่ายน้ำ
ต้องเดินลงมาจากล็อบบี้อีกประมาณ
มีแต่สระว่ายน้ำใหญ่ครับหนูจะกลัวสระว่ายน้ำใหญ่อยู่แล้วครับป๋า
2 ชั้น ครับ
คือหนูว่าจะว่าย
เราจะมาสำรวจสระว่ายน้ำกัน
ร้อน
โอ้ พอได้อยู่
อากาศอุ่นๆได้นะคะ อากาศที่ลึกๆได้นะครับอากาศร้อน
ตรงนี้จะเป็นหลังคาของสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวมามิจะพาเดินทางลัดนะครับ
อันนี้เปียกนะ
นี่ตึกเนี้ยเรา
โอ้โห เดินไม่ไกลเลยนะครับ
ประชดปะ ไม่ไกล แค่นี้เอง เดินเลย ชิลเดินลง
อันนี้น่าจะเป็นไดฮัตสึมิล่า
อยู่ทาง
อาคารหนึ่งนะครับสำหรับห้องเราอยู่เบอร์อะไรครับ ตอนนี้เด็กน้อยมีความหวังครับ เพราะว่าเราจะพาเขาไปว่ายน้ำนั่นเอง ตรงนี้เป็นอาคารหนึ่งนะครับ ที่พักของเราคืนนี้ มี2ชั้น
มีใครจะช่วยเปิดไหมคะ
ห้องเราเบอร์อะไรครับ
เปิดที่หนูหน่อยครับ
น้องหลับพักห้องเบอร์อะไรครับ
109ครับ
โอเค ตรงนี้คือพูลวิลล่านะครับ ห้องเรา แต่น้ำไม่มีแล้วเล่นไม่ได้
ป้าระวังตกนะครับ
ตรงนี้จะเป็น บันไดลงไปที่สระน้ำนะครับ
ดูกลัวสัตว์ใหญ่
ใหญ่มาก
แล้วก็มีตรงนี้จะเป็น
หนูกลัวสัตว์ใหญ่
ที่นั่งนะครับ
มาสัตว์เล็ก
นี่ที่นั่ง แช่น้ำอยู่ตรงนี้สามารถเอาเครื่องดื่มมาดื่มได้ แต่ว่า ตอนนี้มีเราอยู่แค่3คนเท่านั้น เคาน์เตอร์บาร์เครื่องดื่มก็ไม่มีนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้เราพบหมาน้อย1อัตรานะครับ
ไม่อยากไหว้ <laughs> ขี้เกียจสระผม
อยากว่าสัตว์เล็กมากกว่า
สระนี้น่าจะลึกประมาณเมตร 20
อยากว่าสัตว์เล็กมากกว่า
เพราะถ้าเมตร 50ต้องมิดหัวมามี
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหนูจม
มาถึงจุดที่ลึกที่สุดนะครับของสระ
ไม่รู้นะ ถ้าที่นี่ให้รีวิวอยู่จะให้คะแนนเยอะ มันเหมาะแก่การมาพักผ่อน พักผ่อนพักผ่อนจริงๆเลย
อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ
ป้าใช้ห่วงยางไหมครับ
ใช่ครับ
นู่นตรงนู้นนะครับ
เดี๋ยวมีไปเอานะครับ
จะเป็นจุดที่เราไปเอาผ้าเช็ดตัว ตรงนี้จะเป็นซุ้มประตูทางลัดไปถึงอาคารหนึ่งนะครับ เป็นที่พักของเรา ห้อง109
เอาห่วงยางให้หน่อย เอาห่วงยางให้ ไม่ ถ้างั้น
จริงๆนะครับทุกคนตอนนี้มีเราอยู่แค่3คนเท่านั้น
ทำไมจะขี่มีเหรอ ใช่ งั้นปล่อย ขี่มาเอาไว้มาขี่มา ไปนะปล่อย ไปนะ
อุ้ย